สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ TheHe นะครับ มาแล้ววันนี้เราจะมารีวิวของตำแหน่งของ support นะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็น support ที่ผมคิดว่าน่าจะเล่นดีที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็เล่นง่ายด้วยครับ มันไม่ได้ใช้ skill อะไรยากเลยนะสำหรับ support ตัวนี้ แถมยังเป็นหน่วยสนับสนุนที่ดีเยี่ยม ที่ไม่ว่าจะเป็นทั้งแนวหน้าที่เขาต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น heal ได้ ไม่ว่าจะเป็นเสริมพลังให้เขาได้ ไม่ว่าจะเป็นการ เทื่อนความเร็วก็ได้ แล้วก็ยังมี stun ในตัวนะครับป่ะเดี๋ยวไปดูรีวิว skill ของเธอเลยนะครับป่ะไปที่ passive ก่อน passive นั้นก็คือ power chord นะครับ power chord เนี่ยหลังจาก skill พื้นฐานครบ 3 ครั้ง การโจมตีครั้งถัดไปของเธอจะได้รับพลัง ให้สร้างความเสียหายเวทเพิ่มเติม 20 หน่วย พร้อมกับผลพิเศษที่ขึ้นอยู่กับ skill ล่าสุดที่ใช้ สมมุติถ้าผมใช้ skill สีฟ้าใช้ skill สีฟ้าเนี่ยโบนัสเสียหายเพิ่มขึ้น ความเสียหายเวทเพิ่มเป็น 8 หน่วยนะครับ ใช้สีฟ้าเวลาตีปั๊บมันจะเพิ่มความเสียหายเป็น 8 หน่วยนะ ถ้าใช้สีเขียว สีเขียวเนี่ยก็คือ heal นะครับ ลดความเสียหายที่เป้าหมายจะกระทำเราเนี่ยได้ลง 25%เป็นเวลา 3 วินาที ถ้าใช้สีม่วง สีม่วงคือผลของการเราทำให้เราเดินเร็วนะครับ slow เป้าหมาย 40%เป็นเวลา 2 วินาทีนะครับ มาครับผมจะมาดูที่ passive ของเธอนะครับ passive ของเธอนั้นเวลาที่เราใช้ skill ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้า สีเขียวหรือสีม่วง เธอจะได้ stack จากการใช้ตลอด1ขั้นนะครับ ใช้สีฟ้าผมเห็นไหมครับสีขาวขึ้นมาแล้วบนหัวเธอ แต่ถ้าเธอใช้สีเขียวก็ขึ้นมาอยู่ดีครับผม ทีนี้การใช้ ของขั้นที่ 3 ก็คือ3 stack เมื่อเธอเก็บ3 stack ปั๊บ ถ้าเราใช้สีฟ้ามันจะเป็นสีฟ้าครับผม เนี่ย พอเป็นสีฟ้าปั๊บก็คือจะทำให้เราเนี่ยตีแรงขึ้นครับผม แต่ถ้าเราใช้สีเขียวล่ะ ใช้สีเขียวเนี่ยจะทำให้ศัตรูเวลาที่เราโจมตีศัตรูเนี่ย จะทำให้ศัตรูนี่ติดสถานะก็คือโจมตีเราได้เบาขึ้น มาทีนี้มันเป็นสีม่วงครับผม ถ้าสีม่วงปั๊บเวลาที่เราตีศัตรูจะทำให้ศัตรูนั้น slow ครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราปั๊บยังใช้ skill อยู่กับที่อยู่แล้วเราอยากจะเปลี่ยนกลางคันก็ได้ครับผมก็สมมุติตอนนี้มันสีเขียวใช่ไหมครับเราอยากจะเป็นสีฟ้าอยากตีแรงขึ้นเราก็ไปใช้สีฟ้าผมอยากให้ศัตรู slow ครับผมเราก็ไปใช้สีม่วงได้ครับผมเปลี่ยนกลางคันได้นะ มาดู skill ที่1ครับผม Hum of Valor นะครับสร้างความเสียหายเวท 40 หน่วยแก่ศัตรู2ตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดเมื่อมันอยู่ในออร่าเสริมพลังให้การโจมตีครั้งถัดไปของแชมเปี้ยนพันธมิตรสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเป็น 10 หน่วยด้วยเป็นไงคือเสริมให้กับพันธมิตรของเราหรือแชมเปี้ยนของเราเนี่ยแชมเปี้ยนเพื่อนของเราเนี่ยทำให้เขาตีแรงขึ้นครับทีนี้มาดูที่ skill 1ครับผม skill 1นั้นก็คือ ถ้าเราใช้ให้กับพันธมิตรเนี่ยพันธมิตรเราจะตีแรงขึ้นนะครับแต่ถ้าเราไปถูกเป้าหมายสัก2ตัวนะมันจะเป็น damage นะครับ เห็นป่ะครับ เห็นป่ะ แต่มันจะโดนแค่2ตัวแรกนะครับที่มันอยู่ใกล้เรา creep 2ตัวนี้ก็คือตัวเวทนะครับที่มันโดนไป ไม่มีอะไรยากครับผมก็คือถ้าสมมุติเราอยากจะให้ฝั่งเราโจมตีหรืออยากให้เราตีแรงๆเราก็ใช้ skill สีฟ้าผมทำให้เขาตีแรงขึ้นนะ พันธมิตรเราก็ตีแรงด้วย Area of Perseverance ครับผมตัวนี้คือการเป็น heal นะครับ heal ตัวของเธอเองและแชมเปี้ยนพันธมิตรอีกตัว30หน่วยออร่าอยู่รอบๆมอบเกราะป้องกันที่จะซึมซับ damage 25 หน่วยเป็นเวลา3วินาทีให้กับแชมเปี้ยนพันธมิตรที่2ครับผม skill ที่2นั้นจะเป็นการ heal ให้กับตัวเองนะครับ เห็นไหมครับ จะ heal ให้กับตัวเองนะ ดังนั้นถ้าเรายิ่งเวทเราแรงเท่าไหร่เธอก็ยิ่งและ heal แรงขึ้นด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นก็ อย่าลืมซื้อของเวทมาด้วยนะครับผม skill ที่3ครับผม Song of Serenity นะครับได้รับความเร็วเคลื่อนที่ 10% เป็นเวลา 5 วินาทีล่ามอบความเร็วในการเคลื่อนที่ 10% ให้กับแชมเปี้ยน skill ที่3ครับผม skill ที่ 3 นั้นจะทำให้เรานั้นเดินเร็วขึ้นนะครับแต่ยังไม่ได้ทำให้ศัตรูนั้น slow นะครับถ้าเราอยากให้ศัตรูนั้น slow เราต้องตีเขาเองครับผมเนี่ยครับตีด้วยสีม่วงนะกีดตีด้วย stack สีม่วงจะทำให้เธอนั้นเดินจะทำให้เขานั้นเดิน slow การใช้ทั้ง3สีนี้ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวนั้นคือการ heal นะพันธมิตรเราก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นสีฟ้า พันธมิตรเราก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นสีม่วง พันธมิตรเราก็จะเดินเร็วนะครับ ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับการใช้ครับผมว่าจะใช้อันสีไหนครับผมแล้วแต่สถานการณ์นะครับ skill สุดท้ายครับผม skill ulti ครับผม Crescendo ครับลดการ cooldown พื้นฐานของ skill ปกติของเธอเนี่ยโซน่าเนี่ยลง 10% เวลาใช้เล่นบทเพลงที่ไม่มีใครต้านทานได้สร้าง damage 150 หน่วยและ stun เป็นเวลา 1 วินาทีดูที่รูปแบบการใช้ครับผมถ้าเราใช้สวยๆเนี่ยศัตรูเนี่ยสามารถติด stun ได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วจะทำให้ทีมเรานั้นจะได้เปรียบด้วยนะครับเวลาในการ fight ครับดังนั้นเลือกใช้ ulti ดีๆครับผม skill ไม่มีอะไรมากครับผมฟ้า ให้โจมให้พันธมิตรนั้นได้ตีแรง กดสีเขียวทำให้พันธมิตรนั้นได้รับ พลังเพิ่มขึ้นสีเขียวนะครับฮิวนั่นแหละ กดสีม่วงเพื่อในการเอาไว้วิ่งหนีไม่มันก็เอาไว้วิ่งไล่ครับผมทำให้เรานั้นเดินเร็วนะครับ ส่วน stack นั้นก็แต่ละคนที่จะใช้ผมว่าจะใช้แบบไหนนะครับ กดเลือกตีก็ได้นะครับไม่งั้นมันอาจจะตี creep ไปนะครับ stack ที่เราเก็บมามันอาจจะ ใช้ได้ไม่เต็มที่ดังนั้นเลือก ใช้นิ้วในการเลือกตีก็ได้ผม ulti นั้นเราก็ใช้ดีๆครับผมถ้าใช้ดีๆมันก็สามารถ stun ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีอะไรยากครับผมสำหรับตัวนี้นะผมเป็น support ที่น่าเล่นครับผมเล่นง่าย แถม ไม่ต้องคิดอะไรมากครับผม มี heal มีวิ่งเร็วแล้วก็มี ตีแรงแล้วก็มี stun แค่นั้นแหละครับผม ก็พอแค่นี้นะครับผมก็อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกท่านนะผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
The Rift Herald.